Twin flame คือจิตวิญญาณดวงเดียวที่แยกออกเป็นสองดวง และอยู่ในร่างที่แยกจากกันเหมือนฝาแฝดที่เหมือนกัน จิตวิญญาณที่สะท้อนออกมาเหล่านี้มีอารมณ์ที่รุนแรง และความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ซึ่งเยียวยาและท้าทายพวกเขาในเวลาเดียวกัน Twin flame มีไว้เพื่อช่วยให้คุณเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด การเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ twinflame นั้นไม่เหมือนที่คุณเคยเห็นมาก่อน ทั้งสองคนรู้จักกันอย่างลึกซึ้ง รู้สึกเหมือนได้เติมเต็มกันและกัน พวกเขาหล่อหลอมซึ่งกันและกันให้เป็นสิ่งที่พวกเขาหวังว่าจะเป็น กระแสจิตระหว่าง twin flame อาจดูไม่น่าเชื่อ แต่เป็นไปได้อย่างแน่นอน การโทรจิตของ twin flame คืออะไร เมื่อจิตวิญญาณของ twin flame เชื่อมต่อกัน พวกเขาพัฒนาความสามารถในการสื่อสารทางกระแสจิต การเชื่อมต่อกระแสจิตแบบ twin flame คือความรู้สึกที่คุณเชื่อมโยงกับจิตสำนึกที่สูงขึ้นของคุณ สัญชาตญาณของคุณบอกว่าสิ่งที่สำคัญกำลังจะเกิดขึ้น ความสัมพันธ์แบบ twin flame นั้นชัดเจนในทันที พลังงานระหว่างฝ่ายที่เกี่ยวข้องสร้างปฏิสัมพันธ์ทางอารมณ์ พวกเขาถูกดึงดูดเข้าหากันเหมือนแมลงเม่าเข้าหาเปลวไฟ ขณะที่ทั้งคู่เดินทางต่อไปตามการเดินทางของ twin flame ประเภทของกระแสจิตที่พวกเขามีแข็งแกร่งขึ้น และมักจะส่งถึงกันเสมอ พวกเขาสามารถพัฒนาทางจิตวิญญาณตามที่เกี่ยวข้องกัน 7 สัญญาณของการสื่อสารทางโทรจิตแบบ twin flame คุณอาจรู้สึกว่าราวกับคุณได้พบคนที่ใช่ แต่คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณพบ twin flame ของคุณ และสร้างการเชื่อมต่อทางกระแสจิตที่คุณต้องการ 1. คุณเข้าถึงในเวลาเดียวกัน ในยุคโซเชียลมีเดียเป็นช่องทางที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในการเชื่อมต่อ หากคุณและ twin flame ของคุณสงสัยว่ามีความบังเอิญพร้อมกัน แสดงว่าคุณกำลังตามหากันและกันอยู่ 2. คุณแบ่งปันความคิดและอารมณ์เดียวกัน การเชื่อมต่อ twin flame คือคุณมีแนวโน้มที่จะสัมผัสกับความคิดและความรู้สึกแบบเดียวกัน แม้ว่าจะอยู่ไกลกันก็ตาม ยิ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นมากเท่าไหร่ การสื่อสารทางกระแสจิตก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น 3. คุณมีความฝันที่เหมือนกัน เราลืมความฝันส่วนใหญ่ที่เรามีในแต่ละวัน แต่ถ้าคุณเริ่มเก็บบันทึกความฝัน คุณอาจพบว่า twin flame ของคุณมักมีความฝันแบบเดียวกันในรูปแบบกระแสจิต 4. คุณมีความรู้สึกที่ดี กระแสจิตของ twinflame เริ่มต้นด้วยความรู้สึก สัญชาตญาณของคุณบอกว่านี่คือคนพิเศษ แม้ว่าพวกเขาจะเป็นคนที่คุณมักจะไม่เลือกก็ตาม 5. คุณจะมีเรื่องบังเอิญที่อธิบายไม่ได้ หากคุณเริ่มสังเกตเห็นรูปแบบ รูปภาพ ตัวเลข หรือสิ่งอื่น ๆ ที่ทำให้คุณนึกถึง twinflame ของคุณ คุณอาจกำลังสื่อสารกับพวกเขาทางกระแสจิต จักรวาลกำลังส่งสัญญาณและข้อความถึงคุณ 6. คุณพบว่าตัวเองรู้สึกไม่ปลอดภัย ด้านลบอย่างหนึ่งของกระแสจิตแบบ twinflame คือความไม่มั่นคง เพราะมันจะสะท้อนถึงข้อบกพร่องและจุดบอดของคุณ คุณจึงรู้สึกไม่ปลอดภัยเมื่อต้องการสื่อสารกับ twinflame ของคุณ 7. การเชื่อมต่อของคุณดูมีมนต์ขลัง การรวมตัวของเปลวไฟคู่อันศักดิ์สิทธิ์เป็นเหมือนเวทมนต์ คุณได้พบครึ่งหนึ่งของตัวเองที่ขาดหายไป และสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเกือบจะดีเกินไปและลึกเกินกว่าจะเป็นจริงได้ หากคุณสังเกตเห็นสัญญาณ และเชื่อว่าคุณและ twinflame ของคุณมีการเชื่อมต่อทางกระแสจิต ขอให้รู้ว่านี่เป็นโอกาสที่จะได้สัมผัสกับการเติบโตอย่างก้าวกระโดด และเพื่อทำความเข้าใจตัวเองให้ดีขึ้น คุณจะได้ร่วมเดินทางไปด้วยกันเพื่อสำรวจและค้นพบตัวตน
ระวังอารมณ์ด้านลบที่จะปะทุขึ้น เมื่อคุณกะเทาะอีโก้อัตตาของกันและกันออก
แต่รู้ว่าทั้งหมดเพื่อสิ่งที่ดีกว่า